ต้นไม้เนี่ย จะมีแต่ต้นใหญ่นะคะ ทุกคน สังเกตว่าจะไม่มีต้นเล็กก็ขึ้นแต่ว่าเป็นต้นป่าที่เป็นป่าพุ นะคะ เราอาจจะเคยเห็นตั้งแต่ในห้องเรียน อันนี้เรามาสัมผัสธรรมชาติจริงนะคะ ป่าพุจริงๆอ่ะ มันจะมีความอุดมสมบูรณ์น้ำมันจะขึ้นมาถึงเลยทุกคนตรงนี้ยังมีน้ำอยู่นะ แต่ว่าช่วงนี้พอดีมันเป็นหน้าน้ำลด ตอนเช้าอ่ะ ทุกคนดูรากไม้ ดูรากไม้ อยู่ตรงนั้นไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเป็นหอยหรืออะไรนะคะ เพราะว่าเรา มันมีโคลนติด สวยค่ะทุกคน เวลาน้ำลดอย่างนี้ก็สวย ฟังดีๆ ฟังดีๆ จะได้ยินเสียงนกพลดกร้องอยู่นะทุกคน แสดงว่าป่ามีความอุดมสมบูรณ์ถ้ามีนกพลดก เสียงร้องอยู่ เสียงนกพลดกร้องนะคะ อันนี้ไม่รู้เป็นอะไรที่มันเป็นอย่างนี้ขึ้นมา สวยเยอะแยะนะคะ อันนี้เป็นอย่างนี้ขึ้นมา หินหรือต้นไม้หรืออะไร หรือต้นโกงกางพี่ก็ไม่รู้ แต่สวยงามนะคะ เยอะแยะไปหมดเลย อันนี้คือลักษณะของป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ประเทศไทยเนี่ยต้องอนุรักษ์ไว้ไม่งั้นก็คงจะหมดไป เหมาะแก่การมาศึกษา ระบบนิเวศระบบ ธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ไอ้ที่เรามองเห็นอยู่เนี่ย มันจะเป็นคลองน้ำนะคะ แต่จะเป็นน้ำเค็ม มันก็ไปบรรจบกันนะคะ อันนี้จะเป็นคลองน้ำเค็ม น้ำใสค่ะ น้ำใสแล้วก็สะอาดมากเลย อันนี้มันจะเป็นป่าโกงกางป่าพุ มันจะเหมาะอย่างหนึ่งทำไม มันถึงปูปลาถึงเยอะ เพราะว่ามันจะเป็นแหล่งวางไข่ เห็นไหมคะ มันเหมาะแก่การวางไข่ของปูกุ้งหอยปูปลามากๆเลย อันนี้คือความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติที่อยากจะให้ทุกคนมาสัมผัสนะคะ เขาจะทำอย่างนี้รอบๆให้เราเดินเลย เราพาเด็กเล็กพาคนแก่มาได้นะคะ เราไม่ต้องกลัวว่าเด็กจะตกหรืออะไรคนแก่นี่ถ้าเดินไม่ได้เนี่ย นั่งรถเข็นได้สบายนะคะ ทุกคน อันนี้เหมาะมากที่ใครจะพา พ่อพาแม่พาคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าที่อยู่แต่ในห้อง ไม่ได้ไปไหนนี่เหมาะเลยค่ะ ทุกคนชมธรรมชาติ ทุกคนคะ จุดนี้สวยมากน้ำแบบใสมากใสแบบอยากให้ทุกคนมาเห็นของจริงนะคะ อันนี้ก็คือเรา ไม่ได้ลงไปเราอยู่ข้างบนเราก็ได้แค่นี้ แต่ว่าที่มองไปทุกคนเห็นปลาเลยนะมองไปไกลๆอ่ะ ประมาณ100 เมตรนะเห็นปลาเลยนะคะ ที่เป็นน้ำอยู่อ่ะ ตอนนี้เราเห็นปลาวิ่งเลยเพราะอะไรคะเพราะน้ำมันใส น้ำใสสะอาดมากค่ะทุกคน และข้างในนี้เขาจะไม่ให้นำของกินขวดน้ำหรืออะไรเข้ามา เพราะอะไรมันจะเป็นขยะข้างในนะคะ ซึ่งเป็นนโยบายเป็นแนวความคิดที่ดีมากเลยค่ะ ทุกคนคะตรงนี้ว่าจะไม่เซลฟี่แล้วนะ แต่มองไปเขียวๆนั่นก็คือเป็นต้นไม้ที่อยู่ใต้น้ำนะทุกคนไม่ได้โผล่ขึ้นมานะ มองไปในน้ำนะคือน้ำมันใสมาก ตรงนี้มันจะมีน้ำจืดแล้ว เพราะว่าน้ำจืดอยู่ ข้างล่างนะคะ เราจะไปอีกทีไปถึงอีกทีหนึ่งเราจะให้ดู แต่ว่าตลอดเส้นทางที่เราเดินดูเนี่ย ท่านจะเห็นน้ำที่ใสสะอาด ต้นไม้ปลา ไม่ได้อยู่ใกล้นะคะ อันนี้อยู่ไกลแต่เรามองเห็น เพราะน้ำมันใส อยากให้ทุกคนได้ดูด้วยกันนะคะสำหรับท่านที่ไม่ได้มาก็ศึกษาเอาไว้เผื่ออยากมาเที่ยว เป็นอีกแห่งหนึ่งที่ควรจะมาค่ะ